ดอกไม้พลีบานบนพื้นดิน ธรรมะพลีบานทั้งโลก
นักเรียนที่จะเข้าร่วมในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนหลักสูตร เก้า วันที่ฉันตื่นนะครับจะต้องมีคุณสมบัติ สอง ประการครับ ข้อแรกจะต้องกำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยม หนึ่งถึงหก ข้อ สอง จะต้องเป็นผู้ที่มีความประพฤติแล้วก็ผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีครับจากนั้นคณะกรรมการก็จะทำการเลือกสรรก่อนที่จะประกาศผลในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ธรรมะทูเดย์ ดอท คอม หลังจากนั้นครับนักเรียนซึ่งได้รับการคัดเลือกก็จะเข้าไปเก็บตัวเพื่อที่จะซักซ้อมการสวดมนต์ก่อนหน้าที่จะเข้าสู่พิธีบรรพชาครับ ในวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เริ่มต้นโดยพิธีการสำคัญคือพิธีปลงผมนาคโดยพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่จะเป็นผู้ขลิบผมเป็นปฐมฤกษ์ จากนั้นพระสงฆ์จะปลงผมตามปกติสำหรับผมที่ได้รับการโกนทิ้งมักนิยมห่อด้วยใบบัวแล้วนำไปลอยน้ำที่แม่น้ำหรือวางไว้ที่ใต้ร่มโพธิ์ซึ่งเชื่อกันว่าจะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ฉะนั้นคนทั่วไปจึงนิยมนำใบบัวมาห่อผมนาคที่ปลงแล้ว และเมื่อพระสงฆ์ปลงผมเสร็จสิ้นลง จะเป็นการสรงน้ำนาคแบบล้านนา
ในวันนี้ก็เป็นวันดี ดีที่อันวิเศษเหตุว่าเป็นวัน
จากนั้นก็จะเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญนาคซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบำรุงขวัญและกำลังใจ เพื่อความเป็นสิริมงคล สามารถดำรงอยู่ด้วยความสุขราบรื่น ตลอดจนเป็นการมอบความปรารถนาดีและดลบันดาลให้ผู้บวช ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องมีความสุข ความเจริญและจิตใจสงบสุข ที่สำคัญที่สุดคือพิธีสู่ขวัญนาคอันเป็นการส่งเสริมให้ผู้บวชได้สำนึกในพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ที่บ่มเพาะเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ ทำให้เกิดบรรยากาศแห่งความรักความซาบซึ้งในสำนึกกตัญญูต่อพ่อแม่และญาติ
ศาสนา บัดนี้นาจะได้ ประกอบกันได้
ภายหลังจากพิธีบายศรีสู่ขวัญนาคเป็นพิธีอัญเชิญผ้าไตรพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยพลเอกวิชิตยาทิพย์อดีตรองผู้บัญชาการทหารบกในฐานะประธานในพิธี ผ้าไตรพระราชทานได้รับการอัญเชิญประทับบนรถบุษบก เพื่อแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขบวนผ้าไตรพระราชทานเริ่มต้นโดยทหารยศระดับพันเอกในชุดเครื่องแบบจำนวน สิบสอง นาย จากนั้นเป็นขบวนนาคจำนวน หกสิบห้า คน ขบวนของเจ้าภาพ แขกผู้มีเกียรติ และขบวนของบุพการี ญาติพี่น้องของนาค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เมื่อพิธีอัญเชิญผ้าไตรพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสร็จสิ้นลง จากนั้นเป็นพิธีขอขมาต่อพ่อแม่บุพการี เทียบได้กับการขออโหสิกรรมในสิ่งที่ลูกได้กระทำสิ่งไม่ดี ไม่ควรทั้งปวงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และให้อานิสงส์การบวชครั้งนี้ ตกอยู่กับผู้บวชเอง และตกอยู่กับพ่อแม่บุพการีทั้งหลาย ซึ่งพ่อแม่บุพการีได้อโหสิกรรมให้ และมอบผ้าไตรแด่ลูกเพื่อเป็นการแสดงความยินดีต่อลูกชาย
ที่ลูกได้กระทำล่วงเกินแล้ว ต่อบิดามารดา ผู้มีพระคุณ ขอบิดามารดา ผู้มีพระคุณ โปรดงดโทษ ล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวม ระวังในการต่อไป ลูกมอบดอกบัวให้คุณพ่อคุณแม่นะ
หลังจากพิธีขอขมาและมอบผ้าไตรเสร็จสิ้นลง นาคได้ครองจีวรแล้ว ต่อมาจะเป็นพิธีบรรพชา โดยในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระเทพสิทธินายก เจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเป็นพระอุปัชฌาย์
ลูกต้องจำคำนี้ไว้นะ เก้าวันฉันตื่น ถ้าใครตื่นอยู่ตลอดเวลาคนนั้นเรียกว่า ไม่เสียทีที่เราเกิดมาเป็นลูกผู้ชาย
การบรรพชาหรือว่าการบวชเป็นสามเณรนะครับ ถือได้ว่าเป็นการทำกุศลใหญ่ ทั้งไม่ว่าจะกับผู้บวชเองก็ตาม หรือว่าผู้จัดให้มีการบวช สำหรับผู้บวชเองนั้น ถือได้ว่าได้มีโอกาสในการศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ และยังได้น้อมนำหลักการเหล่านั้นมาเป็นหลักในการครองใจ และยังถือเป็นโอกาสในการตอบแทนคุณของบุพการีอีกด้วย สำหรับพ่อแม่และวงศาคณาญาตินั้น ก็ถือได้ว่าเป็นกุศลใหญ่ เท่ากับได้มีโอกาสบวชใจพร้อมกันไปด้วย
ดอกไม้พลีบานบนพื้นดิน ธรรมะพลีบานทั้งโลก